ช่วง G Gadget ในวันนี้ค่ะ ดูฝั่งเกมคอนโซลกันไปบ้างแล้วนะ วันนี้ย้ายมาฝั่ง PC กันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านี่ค่ะเป็น gaming notebook ตัวแรงเลยทีเดียวที่ออกมาใหม่และน่าจับตามองมากๆ กับ Razer Blade Pro ส่วนจะแรงแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ชื่อของ Razer โดดเด่นเรื่องของเมาส์และก็คีย์บอร์ดเล่นเกมค่ะ จนเกมเมอร์หลายคนให้การยอมรับ แต่ด้านของ gaming notebook ก็มาแรงไม่แพ้กัน เพราะว่า Razer Blade Pro ขึ้นชื่อว่าสเปคแรงแบบสุดๆ เล่นเกมอะไรก็ได้ เรียกได้ว่าเล่นแบบลื่นๆกันเลย และก็ได้ความหรูไม่แพ้ MacBook Pro กันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าโครงหลักนะคะของเครื่องเนี่ยเป็นแบบ Unibody เหมือนกับ MacBook Pro แล้วดีไซน์ก็ยังโดดเด่นกว่าใคร เอาไปเล่นที่ไหนเรียกได้ว่าทุกคนจะต้องเหลียวหลังมองกันเลยทีเดียวล่ะ ดีไซน์เด่นๆนะคะ นอกจากปุ่มปิดเครื่องค่ะ ที่มีโลโก้ของ Razer แล้วต้องบอกก่อนเลยว่า ตรงกลางเหนือคีย์บอร์ดของเขาค่ะ ยังมี touchpad ที่เป็นรูปแบบกระจกที่คุณสามารถเอาไว้เปิดเว็บไซต์ดูแบบด่วนๆได้อีกด้วย ส่วนปุ่มเล็ก 10 ปุ่มเหนือ touchpad ยังเอาไว้เรียกโปรแกรมที่ใช้งานบ่อยๆได้ค่ะ ยังสามารถปรับแต่งเป็นปุ่มเรียกโปรแกรมอื่นโดยใช้ Razer Synapse 2.0 ได้อีกด้วย หล่อไม่พอค่ะ เครื่องยังแรงด้วย CPU Intel Core i7 รุ่นแรงสุด จับคู่มากับการ์ดจอ NVIDIA และ RAM อีก8 กิกด้วยกัน Hard Disk SSD โหลดเกมเร็วสะใจความจุ 512 กิกะไบต์ว้าว นอกจากนี้นะคะ การันตีความแรงว่าเล่น Battlefield 4 ได้แบบ frame rate เป็น100 เฟรมเลยทีเดียว เรียกว่าลื่นสะใจในทุกเกมแน่นอนไม่ต้องห่วงค่ะ มาลองให้ดูกันสดๆนะคะกับเกม Battlefield 4 นั่นเองค่ะ ที่ขึ้นชื่อว่ากินสเปคกันแบบเอาเรื่องเกมหนึ่งเลยทีเดียว โดยจะปรับให้ตัวเครื่องนะคะ ปรับกราฟิกเอง โดยจะอยู่ในระดับปานกลางหรือว่า medium ซึ่งภาพก็สวยแล้วแบบไม่ต้องห่วง แถมยังได้ภาพเป็น100เฟรมอยู่เหมือนเดิม สบายใจได้ว่ามีเครื่องนี้แล้วสามารถเล่นเกมได้แบบรื่นปื๊ดรื่นปื๊ดแน่นอนค่ะ และต้องบอกให้อีกสักนิดนึงค่ะ เป็นการเสริมเลยนะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับ USB 3.0 แล้วก็ระบบปฏิบัติการของแท้เลยจาก Windows 8 นั่นเองค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีช่องใส่ CD มาให้เราด้วย แล้วก็ตัวเครื่องนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าดูไปแล้วเนี่ยน่าจะออกแบบมาสำหรับคนถนัดขวาค่ะ เพราะว่า touchpad ของเขานี่เลื่อนไปอยู่ทางขวามือของคีย์บอร์ดนั่นเอง ใครที่สนใจเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ ก็แนะนำว่าฝากเพื่อนหิ้วมาจากอเมริกา หรือว่าฝากร้านหิ้วมาก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องทำใจรับกับเรื่องราคาสักนิดนึงนะ เพราะมันค่อนข้าง สูงอะ ในช่วงหน้าพี่จีบอทจะมีอะไรดีๆมาฝาก อย่าลืมติดตามกันนะคะ